อันเมเพิ่นไปแต่หึงนะบ่กรุงเทพนะ
อืมได้สามเดือน
ไปได้สามเดือนนะบ่
สิมาเลยเดสิ้นเดือนนี้สิมามาแจกแล้วมัน
เอ้า คิดฮอดลูกบ่
อ่าสิมาทำบุญแล้วมัน
อ๋อสิมาให้บุญนำพ่อบ่
อ่า
โดย
อ๋อ
โดยสิมาทำบุญมัน
ไปหา กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ามาพบมาพอกับบ่าวยาวในตอนนี้ เป็นช่วงค่ำๆแรงๆเนาะพี่น้องเนาะพอดี อ่าเดินทางมากับทางบ่าวดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็ ค่อนข้างสิลมและก็หนาวพี่น้องเลยเนาะ ป้าโตลมจนหัวยอง ไปเบิดพี่น้องในตอนนี้เนาะ เอ้า ลม หนาวเข้ามาในช่วง บุญ เดือนสามนี่แหละพี่น้องเลยเนาะหนาวทุกปีพี่น้องเลยเนาะปีนี้ก็บ่สิบ่หนาวก็หนาวคือเก่าพี่น้องเลยพอดีบ่ยาวมากับทางบ่ดีเพิ่นก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทาง หลานบ่าวเตียงบ่ดีเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ทางพ่อเพิ่นเสียเนาะเคยได้ยินข่าวว่าแม่เพิ่นตอนนี้ก็บ่ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กับยายบ่พี่น้องตอนนี้ ได้ผ่านมาเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าโอเคเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไป อ่ารับชมเบิ่งมา ทางน้องเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่ในตอนนี้เนาะ อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ่ดีเพิ่นโทรมาแล้วเนาะคือว่าอยู่อยู่เด้พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตเบิ่งน้องเพิ่น ตาเอ
จะเอ๋
<laughs> อ่าอยู่เฮือนอยู่เนาะอีหล่ะ
โดยสบายดี
สบายดีล่ะ หนาวแท้อันนี้
ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนแล้วเจ้าของอยู่ในเฮือนพักกันเฮ็ดหยังอยู่นะ
เออ
พักกันเฮ็ดหยัง
จาก
ฮะ
นอกมาจะกินข้าว
โอ้กินข้าวปะปะปะกินน้ำนี่
มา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 
เดินเดินมามา <laughs> อ่ะแล้วมาขอข้าวน้ำเด้อ
โดย
ข้าวเบิ่งนั่นเด้อทางบาลีเพิ่นกำลังไปซื้อได้กินมั้ง เราไปเบิ่งวันนี้มีพื้นมีไผบ่นะ ฮะ ใช้พื้นไผน่ะ โอ้ปะปะปะ ยังยังบ่สำบายดีอยู่สาวงามเพิ่น
อืมไปสบายดีแล้วนะ
เดี๋ยวข้าวยังคาปากอยู่พี่น้องเลย ใช่เบิ่งไปเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้อง ฮ้อนบ่
ฮ้อน
เดี๋ยวสบายดีไหมตู้ <laughs> สบายดีใช้กินข้าวกับยังนะ
เขาแก่งจาง
กินข้าวกับยังก็
แก่งสาร
แกงชานโอ้ หนาวไม่ตู้เลย เอออันนี้ว่าไม่ตู้นะ โดย
อืม
นี่แหละ
มาได้ลูก
โดยกินนะกินกิน
อืม
กินข้าวใช้เลย
นั่นกิน กินแม่
อืมติดได้แซ่บแท้
กินแม่
ฮะ
กินมันเบิ่งอยู่
บ่ปานใดนะเฮา เอ่อทางบอดี้เพิ่นกำลังไปซื้อจังเพิ่อบ่มาให้น้องๆเพิ่นกินนี่
อืม
หนาวหนาวคือร้อน
อืม
จะร้อนบ่
ฮ้อน
อืม
อาแต่ก็รู้ประตู
หนาวพี่น้องเอ้ยอย่าว่าว่าร้อนบ่ยาวหนาว
ลมพัด อ๋อ
ผู้นั้นเป็นไผซะผู้นั้นน่ะ
อ๋อแม่เป็นกินเป็นกิน
อื
นางเป็นกินน่ะเนาะ
ม โดย ข้าวเป็นตาแซ่บแท้เฮ้ย
ชวนลุงกินได้ไหม
ชวนน่ะเด้ มียังเบิ่งหาแล้วเบิ่งหามียังได้กิน
กินช่อยดีกว่าลุงบอกแม่เออ
ป๊อกกำลังร้อนๆเด้อพี่น้อง
เออมันอยากแต่ยามันไปถือตลาดนัด
ไผไปหานี่แม่ โอ้
อืมเขาจะเอามาขายแล้วฉี
อืม เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่งลงมันนะ
นั่งน้ำน้องก็ได้ล่ะ
เอาเออนั่งลงอืม
นั่งน้ำน้องก็ได้เออฝุ่นโบกเอา
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บเสียงเคี้ยวเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
เสียงเคี้ยวเพิ่นน่ะกึบกึบเลย อันเมเพิ่นไปแต่หึงนะบ่กรุงเทพนะ
อืมได้สามเดือน
ไปได้สามเดือนนะบ่
ชิมาเลยชิ้นเดือนนี่ชิมามาแจกแล้วมัน
เอ้า คิดฮอดลูกบ่
อ่าชิมาทำบุญแล้วมัน
อ๋อสิมาเฮ็ดบุญนำพ่อบ่
อ่า
โดย
อ๋อ
โดยชิมาทำบุญมัน
ไปหาเงินเฮ็ดบุญบ่
ท่านได้พอใดพอดี
อืม
ค่ารถเด
อืมอืม
มาให้บุญเดให้ลูกใช้เดโอ้ย
อืม
มันก็ไปช่องเดินสามเดือนนี่แหละ
อันเพิ่นไปนะ
อืม
อ๋อ
มันก็ไป
น้อยพี่น้องเอ้ย
อืม
นั่งเข้า
ซุ้มปู่ซุ้มย่าเพิ่นก็จะพาเฮ็ดบุญให้มันแล้วแล้วมันไปเลย
โดย
อืม
แต่งตัวงามแท้มื้อนี้เฮ้ย
ที่สิบห้า
ฮู้ว่าน้องหยัง
เดือนหน้า ที่สิบห้าเดือนหน้าได้สิเฮ็ดบุญให้พ่อเพิ่น
อื
หัวใจอยาก
ม
เออ
อะไรกินด้วย
มานั่งกับน้องก็ได้ล่ะนั่งกับน้องก็ได้
นั่ง
นักข่าวลูกหลานนะมา
นั่งนั่ง เอามานั่ง
นั่งกับน้องก็ได้
เอามานั่ง
หัวใจอยาก
บ่กินก็บ่บ่เป็นหยังบ่กินก็นั่งนำบ่ได้บ่
อืม
บ่กินก็นั่งกับน้องก็นั่งกับน้องก็ได้ล่ะ
อืมแซ่บ
แต่แต่ว่าแต่ว่าลืมชื่อได้ชื่อหยังนะ
โกสิน
อืมก็ชิ้นน่ะ
น้องโกสิน อันผู้นั้นเด้
น้องเมนา
มิ้นนะ
มีนาบ่
เลย
มินนา
มินเนาะมินนา
โดย
มินนานี่งามเด้มินนานี่ ขนตา
งามอย่างคนตา
ขนตานี่บ่ได้เฮ็ดเอาได้พี่งอครับหรือว่าเฮ็ดเอาบ่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติบ่
โดย
อืม กินข้าวเป็นตาแซ่บซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้แม่เพิ่นสิมาแล้วติ สิ้นเดือนนี้บ่เพิ่นสิมานะ
สิ้นเดือนนี่แหละ
โอ้
เดือนหน้าล่ะที่วันที่สิบ
อื
สิบสอง
มอิ่มได้ล่ะ
สิบเอ็ดจะขึ้นรถ
อืม
อิ่มไวแท้
อืม
แม่นอายละบ่าวบ่จักบ่
อืม
ไม่อ่าน
เอ้ย เสียง่ายๆติ
อืม
ใส่เสื้อคือกันเด้อ
อืม
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านแล้วลูกกกขึ้นนะ
ฮะ
ลูกกกโคเผยแล้วนะ กกตะเพยว่ะ
อ๋อแม่นบ่ผู้นี้น่ะ
อืม
อันนี้ก็แม่นแล้วเนาะดูเราเลยเนาะ
ลูกกกว่าในสองคนเราสองคนอันนี้ลูกแม่นี่
ไอ้ผู้น้อยนี่ก็แม่นบ่ซะ
ถ้าแม่นอันนี้กันนี่ชกให้หนองไม่คือบ่คือกันบ่
อ๋อ
อ๋อวันนี้อ๋อขายพ่อวันนี้อ๋อขายพ่อ
แต่สองไอ้หนองได้
อ๋อแม่นแน่เนาะ
ลูกตะเผยเดี๋ยวชกไอ้หนอง
อ๋อผู้หญิงเบิด
อืมน่ะไม่ยิงทั้งเบิดเออ
ผู้หญิงเบิดสามพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออผู้นี้ละลูกเบ้นี่ผู้นี้ลูกพ่อวันโคกอันนี้พ่อนึ่งนี่สองพ่อนึ่ง
แม่นแม่นเฮาฮู้แล้วผู้นี้
เออ
อ๋อนี่เนาะผู้น้อยที่ว่าบ่สบายตอนนั้นผู้นี้บ่
แม่นผู้นี้แหละ
พ่อแม่เลย
เอ้บ่คิดฮอดแม่บ่อีหล่ะ
เคยอยู่ในแม่ตูแต่หน่อย
เออชื่อหยังนะเพิ่นน่ะ
เพิ่นนี่
แทนกิน
แทนกิน เขียวจะเป็นหยัง เนาะว่าหยอกก็คือเรื่องงามเนาะเข้าโรงเรียนอยู่บ่เข้าโรงเรียนอยู่บ่
อืมเขาหลงคู่เหมอ
เข้าบ่ทุกคนบ่
เออเจ้าด้วยนี่ละหมอหา
ตอนนี้มห้า
นี่ปอหานี่ปอหนึ่ง
อ๋อ ปหนึ่ง
อ่ะ
เออ
อืม
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องๆเพิ่น อืมขอนกลุ่มรถยังได้มีตู้ใส่ยังได้บัด อ่าอยู่เฮือนเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ นั่งอยู่เฮือนครัวอย่างเพิ่นนี่แหละจังว่าบ่ดีมาเด้อบ่จักเนาะ อยู่ในเฮือนน่ะมีมีมีอัน ไผอยู่บ่
มี
นี่
ปะเฮาไปอยู่ในเฮือนปะเฮา
ไหนไปจะเปิดเออเอาไปเลยไหน
หนาวพี่น้องเอ้ย โอ้แต่โคบโลดนี่
อาจารย์เบียเสียละ
ไม่เปิดไอ้ลูก
เออไปไปไปดินน้ำน้องเพิ่นก่อนเด้อแม่เด้อ
อิลปีลอ
เด้อ
โอ้ยไหม
ป้ารถจักรคือหลายคันแท้เฮ้ยนี่
เจน ใส่ให้มึง
นี่ดิ
ใส่ให้มึง
โอ้เฮือนยังกว้างขวางแท้อันนี้เนาะ เฮือนเพิ่นกว้างอยู่ดินี่พี่น้องเอ้ย
ดีมาก
เออคือบัดนี้พี่น้องแจ้งอยู่บัดนี้เนาะ แจ้งแล้วแจ้งแล้ว วันนี้ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
ไป
ไป อืมอีหลานั่งลงอีหลีเนาะดุ นั่งลงดีๆ เออ จักปีนะผู้น้อยนี่
เจ็ด
เจ็ดปี
เลย
อืม บ่เกี่ยงเปรนเปรนพี่น้องเลยเนาะ หากผู้นี้บ่เป็นบ่เก่ง
พูดดิ
เออ เออ จำระบาวได้อยู่บ่ระบาวเคยมานะ
เออ
ลุงยัง
ลุงยาว
ลุงยาวเออจำได้อยู่ซะเนาะ ใช่เนาะจุ๊บเจ้านอนนำกันบ่
บ่ นอนไผนอนมัน
เอ้า คือนอนไปนอน <laughs> เอ้ยพี่น้องนอนไปนอนมัน เออจะนอนผู้เดียวบ่เจ้ากะ
โดยก็นอนพังนี่แล้วนอนนอนนี่แล้วผู้นี้นอนน้ำนาย
อ๋ออันนี้นอนผู้เดียวอีก
แม่น
โอ้เก่งแท้ อืมสามพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเขายังบ่เห็นจักเทื่อผู้น้อยนี่พี่น้องเอ้ย ทางผู้น้อยยังบ่เห็นจักเทื่อ แม่สิมาเนี่ยแม่ไปได้สามเดือนฝากเงินมาแล้วบ่
ผากมา
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังอีหล่ะ
แม่บ้าน
เป็นแม่บ้านบ่
โดย
โอ
ลุงลี้มาได้นะ
แม่นบ่
บ่ฮู้แต่เสียงคนยาง
แม่นนะ เนาะ อยู่นอกมันมันหนาวพี่น้องก็สิอัน อ่าออกเข้ามาอยู่ในพี่เนาะ เออ มื้อใดนะเพิ่นสิเฮ็ดบุญนะ
อัน เดินเดินเดินสิมานี่แหละ
เดือนสิมาฮอดนี่บ่
แม่นวันที่สิบห้า
อื ม
สิบสี่สิบห้า
เดือนนี้
เดินสิมานี่
เบิดเดือนนี้แม่นบ่
โดยเบิดเดินนี้แล้วก็เดินหน้าออกมา
อ๋อ โดยเมื่อบ่เมื่อลิ้นบ่
ยังบ่ได้เมื่อลิ้นซ้ำแต่เมื่อตอนนั้น
เมื่อลิ้น บือมื้อวันที่ยี่สิบสองเมื่อบ่ มีบุญได้
ถ้าเมื่อมือเดียวเลย
ถ้ามื้อเดียวเนาะ
โดย
มีบุญได้ให้อัน บอดีเพิ่นมารับ ลุงดีเด้อเนาะลุงลุงพี่น้องเอ้ยต้องอยู่ในนามลุงเนาะ
ลุง
เอ่อ อิ่มแล้วบ่กินข้าวแล้ว
<laughs> ยังบ่ปานใด ยังบ่ปานใด
เพิ่นอยากอายพี่น้องเอ้ย ผู้น้อยนั่นก็บ่กินนะเพิ่นอีกเด้ เจ้ากินแล้วบ่เจ้าเจ้ากินแล้วบ่เจ้าน่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วคือกัน
โดย
บ่ทันได้กินบ่ทันได้อิ่มดอก
อิ่ม
อีหล่าได้ใช้กินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้ว เออ แม่นบ่กินแล้ว แล้วว่ามาละอายไปจักบ่ เออ กินกินบักมูบ่กินบักมู
กิน
กิน
กินบักมูเนาะ ไปเจ้าออกไปอันเอารสชาติความหนาวของเราว่าเนี่ย ความหนาวทำใดลมทำใดเนาะเลยจะบ่ฮ้อนฮ้อนนะอยู่ในเฮือนพี่พี่น้องเลย เออ เดี๋ยวไประว่าได้บักมูมาต้อนมื้อนี้ แดงได้แดงได้มูเลยหาพันแต่แดงนะ แดงแดง
เลย
มื้อนี้วันหยังไงล่ะ
วันศุกร์
วันศุกร์เนาะ อืมใครแต่ว่ามีมีแต่ผู้หญิงแสดงว่ามีแต่ผู้หญิงบ่อยู่เฮือนนี่
โดย
บ่ได้มีผู้ชายคนแม่นบ่
บ่มี
อ๋อ ตระกูลผู้หญิงเบิดที่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สาวสาวพี่น้องเอ้ยมีแต่คนหน้าตางามๆอีหล่าน้อยให้งามอ่ะ
ยิ้มให้ลุงเบิ่งดู
ยิ้มเบิ่งดูฮะ <laughs> ไปเว้าเรื่องเขียวเราพี่น้องเอ้ย ไทยเพิ่นไทยเขียวบ่
หากระถ่ายเล่มหนึ่ง
อืม เดี๋ยวมีแต่คนงามๆพี่น้องผู้นี้ก็งามคนตางอนพี่น้องเอ้ย เอา ใส่เสื้อเสื้อเสื้อคือกันได้เคยเสื้อ อืม คือกันเนาะ เปลี่ยนกันบ่
บ่
<laughs> บ่เปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนแหละ เบิ่งมื้อละบ่าวไปเอาหมากโมมาให้ก่อนเนาะ เอ่อไปเอาหมากโมให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไผก็ไปเอาเอาเอาผู้คนตางอนก็ได้ไปเอาไป
อ้าว
<laughs> อาจจะใส่เสื้อแขนยาวมา ถ่ายว่าอยู่นี่เด้อ
ไปดีกว่า
จัดไป เราเบา
เขายกมือแพ้ได้อ่ะ
ฮะ
เขายกมือแพ้ได้ เขายกมือแพ้
โอ้หนาวดิ
ให้เกือบก่อน
สัมภาษณ์น้องเพิ่นอยู่เฮือนเลย บ่ไหวหนาวแฮง
หนาวเนาะ
เย็น
อ่า
มาซัมเมอร์ที่นี่พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีคืองามแท้มื้อนี้
สบายดี
ฮะ คืองามกว่าเก่าแท้
อย่าย่องไหลโตวิโต ยิ้วไปเบิดล่ะ
โอ้หนาวอีหลีอันนี้เนาะป๊าดโต
อืม หนาวบ่ดีเดี๋ยวค่อยไปเอาหมูมาให้น้องเพิ่นก่อนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
จะจะมานี่เนาะไปยังมาเอาที่เรานะมายังมา
ไปซะไป
เรารอดอยู่ในรถค่ะ เออมานี่บ่จะให้บ่จะให้ ใช้เอื้อยไปใช้ซะ
เพื่อน หนาว หนาวดิ ใช้บาท ที่มีแต่หมากอิหยังเป็นอิหยังบัดเนาะ อืม
ส่ง
คือเต็มแล้ววะ
ส่ง
อืม
อันนี้ส่ง มีจอบซอง
ห้าบ่ได้
ครับครับมึงด้วย
เดี๋ยวมันแตก
เอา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  ไป
นะ
รักบ่
เอาดิเนาะ
ไปพอดีเข้าไปนั่งในเฮือนบ่ได้มันหนาว
เออปะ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 
เอาเลย
ได้แล้วบ่
ยังอยู่แล้วพอดีเลย ยังได้เติบอยู่
บ่เย็นแท้
คำมาบัดยืนจ่อยจ่อยเข้าเอ้ย ไว้ไอ้สิเนาะ
ดูนะขอดูนะ
อืมเข่าพี่น้องเอ้ย จักสอบนี่ โมโหบ่นับเทื่อ
โดย
อืมเฮือนซานมีแต่ผู้หญิงพี่น้องอยู่ร่วมกันรสชาติ
เออขอขอเป็นภาษาให้เด้อ
สบายดีลุง
สบายด
เออี สะอาดสะอ้านเนาะเฮือนเรา
เออโอ้ยลุงเนาะเป็นลุงคนไหนใจนี่
ใครก็พอปูใครก็ปูอยู่หรอวะเฮ้ยเนาะ
ดอกนั้นเปิดได้บ่ล่ะ
บ่ได้
มันเป็นได้ได
มันตาย
นี่
โอ้ยเนาะ
จบเนาะพอมันตายแล้ว
มันตายเถอะ
เออ
คักแน่แท้นี่ฮะ
มีแต่ผู้หญิง อยู่กัน
อืมผู้หญิงไผงามกว่าหมู่นี่สามคนนี่
มื้อนี้
คนนี้
เออ
อ่า ใครก็บ่อยากงามบัดนี้เอ้านิ่งใส่กันบัดนี้เนาะ
เออ
ผู้น้อยก็งามเด้แล้วยิ้มเขียวมันกว่า
เดี๋ยวมันก็ปงไหม เป็นหยังแขวนะเดี๋ยวมันก็ปงดอก
กำลังกินข้าวมากินนี่
อ่า อื
ข้าวกับแกงซาน
ม หน่อยอิ่มแล้วบ่ซะ
ปานใดล่ะวะ
ยังบ่ทันปานใดเทื่ออยู่พอดีแล้วมานั่งกินนำกันนี่
เออ
เออ เออ
เพิ่นอยากอายผู้นี้บ่ได้ซ้อหรอกเราหิวใส่โกโก้เขา
บ่
แม่น <laughs> มาตอนหิวเด้ ผู้น้อยเจ็ดปีผู้นี้จักปีนะ
สิบสิเข้าสิบสองปีแล้ว
สิบสองอืมลื่นลูกบ่ยาว ลื่นลุงปีหนึ่งเนาะ
เออ เป็นลูกไผ่บ่แปลว่าเป็นลูกไผ่ลาว
สิเข้าสิบสองบ่
โดย
แสดงว่ายังสิบเอ็ดอยู่
เดือนสี่เนี่ยก็สิบสองปีเต็มเลย
ซ้ำกันซ้ำกัน
ซ้ำกันเนาะ เอ
สิบเอ็ดปี
อ ซ้ำกันกับลูกบ่ยาวพี่น้องเอ้ยเป็นลูกไผ่ลุงบ่ <laughs> เอาผู้นั้นก็ได้ซะ เอออีก เอาผู้เอื้อยนี่ก็ได้ <laughs> คือว่าปฏิเสธเบิดเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ว่า สิบ่อยากเป็นเนาะ แม่เราก็สิมาเลยเด้นี่
มาแล้วบ่เออมาแล้วเฮ็ดบุญบ่
แม่น
เฮ็ดบุญ
สิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล อืมแต่ละมื้อพากินข้าวกันยังไงล่ะ แต่ละมื้อนะ
เดี๋ยวนะ
เออ
ละมือนึกดู
คิดกันซอยกันดู เมื่อวานนี่ก็กินปิ้งปลา
โอ้ซื้อบ่น้องแต่ละมื้อนี่ล่ะ
แม่
มื้อเสาร์นี่แหละ
เมื่อวานนี่ก็กินมื้อเช้านี่ก็กิน
แล้วมื้อซืนนี่
พอไหลฮอดมื้อซืนมื้อหยังพอแล้วพอแล้ว เออพอแล้วอีหล่ะพอแล้วบ่ได้ฮอดพุ่นก็ได้ ไหลจนฮอดมื้อซืนมื้อตื้อมื้อต้อบ่ย่อเข้ามาพู้นพี่น้องเอ้ย เออ มีส่วนมากมีแต่ซื้อเอาแหล้วเนาะบ่ได้ไปหาแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
กับข้าวกับน้ำทางแม่เพิ่นก็ ไปจนว่าฮอดสามเดือนแล้ว ฮอดสามแล้วบ่พอจะเสียนี่ก็
โดยฮอดสาม
ฮอดสามสี่เดือนแล้วบ่
โดย
อ๋อ
เพิ่งละได้ชีนี่
ฮะ
สามเดือน
ฮอดแล้วเนาะ
โดย
เออ ฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาค่ำอยู่นี่พี่น้องตั้งแต่มาก็บ่ดีเพิ่นก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็อีหลาจนใหญ่ได้เติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ใหญ่เบิดผู้น้อยนี่ข้อยยังบ่ได้เห็นเลยพอดีหาเชิญมื้อนี้แหละ
อืมเจ้า
ไปเพิ่นก็ไข้
ไข่ซำบ่
แม่นมาตอนน่ะ
อืมเออแม่นแล้วเออแม่นอยู่
เออหาสิมาเห็นมื้อนี้ ใหญ่ไว้อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาพี่น้องค่ำมืดตื่นตาเนาะ จังได๋ก็สิเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวพระหัสนี่ก็เบิ่งได้อยู่บ่ล่ะ
โดย
เบิ่งต่างก็กายสิทธิ์เด้นี่พี่น้องเอ้ยกี้ เอาเอาพี่น้องเอาเบิ่งว่ายามสิเอาเงินให้น้องเพิ่นก่อนบ่ดี
อ่ะโดยโดยมา
เอ่อจัด บ่ได้ซื้อ
เออพุ่นแล้วพุ่นนางพุ่นแล้วไป
บ่ได้ไปโรงเรียน นี่ยิ้มกัน <laughs> มีบัญชีบ่ล่ะ
มีบัญชี
บ่ได้สร้าง
ฮะ
หึ
บัญชีมีบ่ล่ะบ่สิโอนเงินให้
บ่มี
บ่มีเงินสดได้ล่ะ
เออโอนให้ข่อยก็ได้แล้วก็เอาให้
ฮะ
โอนให้ข่อยก็ได้
เพิ่นให้เจ้าบ่
เด้อแล้วข่อยจะเอาให้
ใช่ ถูกแท้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอาเอา เงินให้หลานก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าใช่ หัวยังอีนี่
เด้มีฮอดแสนอยู่ เงินเพิ่นบ่
เงินเพิ่นนะ อย่ายืมเงินเพิ่นก่อนก็ได้
อ๋อ ปั๊มดีเนาะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวปั๊มดีว่ายานี่
อัน โอ้ลงทุนเองหน่อยได้พี่น้องเลยเนาะ
หน่อย
อ่า หารสามได้เท่าไหร่นี่น่ะตาจะโรงเรียน
หารสาม
เนี่ย
เออลองเบิ่งดูลองเบิ่งได้เท่าใดคนละ
ลองมึงดู
อ่านกัน ถูกบ่
ตกคนละสามสิบปลาย
ตกคนละสามสิบปลายเนาะ
โดย
เอาสารบาวให้คนละสามสิบกว่าได้เสยเด้อ
โดย
อ่าเงินหนึ่งแสนพี่น้องเลยเนาะ
เล
ให้อ่า
ย
น้องหยังก็ใช่ไหม
โกซิน
น้องโกสินพี่น้องเลย
เลย
พาสื่องามเนาะ
<laughs>
เอามีแต่ละว่าบ่มีหยังมาผากมาต้อนมีหมักหมู
เลยขอบใจเพิ่นเด้อล่ะเด้อ
เลย
โดย
อ่า
เอ่อมีแต่หมักหมูกับเงินหนึ่งแสนมาต้อน
อ่า อ่าเอานบมือขอบใจลุงเพิ่นก็คักเด้อบดพร้อมกันเด้อเอ
ขอบใจ
เล
อเอาเอาเอา
ย เอาเอา
อ่า
คนตาคือกันครับเนาะสองคนนี่ เอ่อเพื่อนงอน
เหลือสิบพัน
แท้หันมาดู งอนแท้
บ่บ่ให้เพิ่นไล่เบิ่งก่อน คือคนละเท่าไหร่
สามสิบ สามสิบเงินแสนหนึ่งปั่นให้คนสามคนปั่นให้สามสิบล่ะเหลืออีกสิบพัน รับ
บัตรคนละสามสิบสามเหลือกี่พันหนึ่ง
ให้อีนาย
ให้นายนี่คือให้มีตู้
อ๋อ
ให้ให้นายแล้วนายจะให้อี
ถึกอยู่พี่น้องเนาะหัวไวอยู่ ถึกถึกถึก คือไวอยู่พี่น้องเลยไป่ะซะพี่น้อง มีแต่บ่ยาวสิขอจบคลิปปิดคลิปลงอยู่นี่เลยเนาะเอา อ่ามาเยี่ยมมายามทางหลานบ่เตียงทองเพิ่นกับบอดี้สายบุญเพิ่นเนาะมานี่
จ้า จ้า
อ่าก็ โอ้กำลังเป็นตะเพงพี่น้องนิดหน่อยถามคนเนาะอ่า เพิ่นจะเรื่องจิตใจเพิ่นในตอนนี้ก็ถือว่า โอเคขึ้นแล้วเนาะหลังจาก
โดย
ถือว่าทำใจได้แล้วในตอนนี้พี่น้องเลยเนาะ เอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะพอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายเพิ่นไม่รู้บายบาย
บ๊ายบายนี่แหละเออ